สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิว วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ที่ไม่ใช่ Minecraft Build World หรือว่า Minecraft Mod นะครับ ก็คือจะเป็น Minecraft ที่มีแค่บล็อกเดียวนะครับ โอเค จะเป็นยังไงในคลิปนี้นะครับ ก็รอติดตามครับผม Let's go ซึ่งมันมีแค่บล็อกเดียวจริงๆนะครับเนี่ย ถ้ามองไปนะครับ ก็คือมันเป็นเมื่อก่อนมันฮิตมากนะ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าทุบด้านบนก็จะมี quest ให้ทำอะไรต่างๆนานาแล้วนะเดี๋ยวขอทุบบล็อกไปเลยแล้วกัน speedrun นะ อ่ะ ขอขยายพื้นที่นิดนึงครับ โอเค ทุบต่อ เอาบล็อกร่วง เอา Into the darkness เอาเฮ้ย เมื่อกี้ตกใจ ขออภัยด้วย ไปแกบล็อก โซนนี้น่าจะมีแค่ดินหรือเปล่า ถ้ามีแค่ดินก็ดีไปนะครับ ลองดูซิว่าครบด้านบน 30 แล้วจะได้อะไร เปลี่ยน phase หรือเปล่า progress step 1 คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีไม้ บล็อกไปอีกแล้ว โอเค อย่าให้ไม้เสียเอายืนตรงนี้เลยกัน ไปอีกแล้ว ไม่ ทำไมวะ โอเค ไปอีกแล้ว โอเค ขยายเพิ่ม <laughs> มันจะปิวได้ไง โอ้โหเสียดายไม้เมื่อกี้ โอเค น่าจะต้องขยายเพิ่มแล้ว <laughs> เห็นแววอีกแล้ว ไม้อย่าเสีย <gasps> ไม่ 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 เออ no อะไรก็ได้แต่อย่าเสียไม้
โอเค สู้นะ ทุบทุบทุบ ซึ่งคลิปอุ้ย
ซึ่งคลิปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำไปถึงไหนดีนะ มันก็เพิ่งเริ่มเล่นนะเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรก็วางไอ้นี่ไปก่อน เอาสักอันก็ได้ ชึบโอเค ขุดยาวๆครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ เอาดินไปแลกอันนี้ได้ โอเค Sand block of resin อ่ะฮะ เอาต้น jungle ก่อน อย่างแรก โอ้ เราได้ไม้แล้วแหละฮะ สวยโลน ชึบ อย่าตกลงไปนะ อย่าตกลงไปนะ เข้าใจไหม โอเค step 2แล้วครับ มีอะไรให้เพิ่มไหม โอเค มีให้แค่ต้น jungle ขอขยายพื้นที่นิดนึงนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะประมาณ9 1 2 3จะทำที่นี้นึงนะครับปลูกต้นไม้นะครับ2 3ขยายแพลตฟอร์มนิดนึง
มาดินก็ไม่ค่อยจะมี ปลูกไป รอบนี้ได้หญ้าใบไม้ เอามาทำไม อย่าบังดิพี่ เดินหน้าเขกกระโหลกจริงๆเลย
โอเค speedrun ไม่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
แตก เอ๊ะ step 3เหมือนไม่มีอะไรเลยแฮะ เหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรนะทำกล่องนิดนึง กล่องนิดหน่อย เออว่ะ มอนเกิดปะเนี่ย นั่นน่ะสิ เหมือนมอนมันจะเกิดได้แฮะ ชึบชึบ ขออนุญาตทำดาบอันนึง แล้วก็ทำพลั่วโอเค อุ้ย โอ้โห ตกใจหมด โอ้โห จะโตก็โต อ่ะ ก็กลัว กลางคืนจะมีอะไรแน่เลยครับคุณผู้ชม ถ้ามืดก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่มีไฟหรืออะไรนะครับ แล้วเรื่องอาหารล่ะ ก็คือจากใบไม้ใบหญ้าอย่างเดียวเลยเหรอ เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ผมเห็นไปดิ อะไร มันมีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอก ตกใจนะครับ สวย อีก10ทีครับ ทีสุดท้าย ปุ้ม step 3นี่ไง มีหินแล้วครับ โอเค สวยโลน ขุดหินเลยละเกาทำพลั่ว ทำอันใหม่หน่อยละเกามา นี่ครับ มันจะลงแบบนี้เลยนะ โอ้โห สวยโลน โอ้โห ไม้ได้มา60อัน อ่ะ ทำเพิ่ม ตรงนี้อีกอันนึง เอา pickaxe แตกเรียบร้อย โอ้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว สวยโลน ผมว่าไม้ผมมีเยอะมากเลยนะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้แล้วนะ เพราะว่าดินเนี่ยก็มีไม่ค่อยมากนะครับ ชึบ เอาเป็น pickaxe ธรรมดาแล้วกัน ถ้าเป็นอันนี้น่าจะหน้ามืดแน่นอน <laughs> โอเค ขยายพื้นเพิ่มนะครับ อยากให้มอนเกิดอะเราต้องใช้ไม้นั่นแหละ เพื่อที่จะให้ชีวิตเราลำบากขึ้นนะครับทำทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เราจะต้องใช้ไม้นะครับ เอาไปแปรรูปก่อน เราก็ทำให้เป็นบล็อกแบบ slab นะ นี่เราก็จะได้แบบระหึ่มเลยนะ อ่ะ เก็บของที่ไม่จำเป็นก่อน ไม้นี่ก็เก็บไป มา เราจะเอาเป็น spawn monster เขาเรียกอะไรนะ ที่ให้พวกซอมบี้มันลงมา เรายังไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ ให้เราให้แบบมันเป็นทางตรงไป อย่างนี้ให้มันไกลๆเราหน่อยนะครับ อ่ะ เราก็ทำที่ยื่นออกไป แบบที่ใหญ่เลยนะ โอ้พอเหลือเฟือเหลืออยู่2อันโอเค เมื่อกี้ระหว่างที่ผมทำนี่ไปทำมา เราทำเตาเผาแล้วก็วางไหนดีวางนี่ก็ได้ เราทำเตาเผาใช่ไหม เนี่ยเรามีบล็อกไม้แบบเนี้ยเราก็ได้ถ่านมาแล้ว ขอบคุณครับ drop ไหมนะเอ้าไม่ drop ต้นอ่อนเลย ชิบหายละโอเคนี่ครับเราจะได้เจ้า charcoal มานะก็สามารถทำ torch ได้นะครับ เนี่ยซอมบี้ก็จะได้ไม่เกิดตรงบริเวณเราแล้วอุ่นใจตรงนู้นแพลตฟอร์มนู้นก็ฝนตกโอเค thank you so much ปลูกต้นไม้ไปเอาให้มันยื่นเข้ามาด้านในหน่อย ต้นอ่อนเสียของ ปลูกมุมละอันโอเค เก็บของอ่ะทำกล่องเพิ่มอีกกล่องนึง มันจะได้กล่องใหญ่ๆนะครับแล้วลืมว่าตรงกลางคือไหนนะอันนี้ปะโอเคเราให้มันถึงสัก750ไปเลยคลิปนี้ ถ้ามีบางไหนบางช่วงผมเงียบอะไรอย่างงี้นะก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะตัดออกนะ เพราะว่า น่าเบื่อจริงๆอะไม่เป็นไรเอาแตกเลย ขี้บ่นนะมีกลิ่นแปลกๆว่า นี่ไง มาแล้วหนึ่งฮะมาเลย มาดิมาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวของหล่นเอาของเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ยก็มาเฮ้ยจะล่วงโอ้เกือบตาย ก็มาดีก็มาดีก็มาดีอุ้ยเฮ้ย ดอก potato ว้าวสุดยอดไปเลย เปิดการกระดาษทำงาน2ชั้นโอ้โหเด็กซอมบี้เด็ก2ตัว ทำไม creeper เยอะจังอะโอ้โห ว้าว creeper เยอะจังเลยเอาลวงหนึ่งเสียของไปหนึ่งก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เสียของโอเค นี่คืออาหารหลักเรานะครับ เมื่อกี้ได้ potato มาแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารหลักเอาไปก่อนนะครับโอ้โห skeleton กลัวฝั่งนี้จะมีมอนเกิดมากเลยอ่ะเอาวางตรงนี้โอเค ไม่ใช่ไม่ดีนะดีมากเลยนะ skeleton เนี่ยเป็นปุ๋ยนะครับ ตีไป วิเหล็กได้เหล็ก มาดี ก็มาดิครับกินเนื้อกัน ยำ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  Enderman โอ้มันโอ้ย drop ลูกตาด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยโอเคอันนี้อันสุดท้ายนะว่าจะ750นะครับผม1 2 3 step 4แล้วครับผม แล้วก็ปลูก potato นี่เรามี potato แล้วนะ เราจะมีอาหารกินแบบ infinity นะครับอันนี้คือจะได้อะไรในโลเนี่ยเน้นโอ้ได้แร่โอเคได้แร่นะครับบูเล็กมาแล้วโอ้โหดูมอน พระเจ้าจอร์จถ้ามันเช้าแล้วฝนยังตกอยู่อ่ะมันพวกนี้มันก็ไม่มันไม่ตายไงนี่แหละคือประเด็นนะครับ อ๋อซอมบี้เด็กอีกแล้ว เฮ้ย อย่า โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย มาทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตายจริง กินแล้วนะมันรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบ โอเคเราต้องเอา skeleton ให้ตายก่อนนะ เหมือนแพลตฟอร์มเจอบอสเลย <laughs> แมงมุม เฉาะวิ่งแล้วก็เฉาะโอเคเฮ้ยได้ slime monster จะ drop เหรอ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันเช้ากัน See you คลิปหน้าจะเป็นการเล่นเกมอะไรหรือว่า จะเล่นไหมครับแบบอะไรต่อนะครับก็รอติดตามนะผมคลิปนี้ไปละ บุย See you ครับผม